สายเฮลตี้ห้ามพลาดเลย สลัดมันฝรั่งญี่ปุ่นชามนี้ เนื้อนุ่มละมุนอร่อยทานเพลินแถมได้ประโยชน์ มันฝรั่งปอกเปลือกหั่นชิ้นต้มในน้ำร้อน 15 นาทีเสร็จแล้วตักพักไว้ก่อน แล้วลวกแครอท3 นาทีตักพักสะเด็ดน้ำเสร็จแล้วนำมันฝรั่งมาบดเราจะบดให้ได้เนื้อแบบละเอียดพอเคี้ยวได้ด้วยนะ ส่วนเครื่องเราจะใส่เป็นแตงกวาญี่ปุ่นแครอทและหอมหัวใหญ่หั่นเต๋าใส่เกลือเล็กน้อยคลุกแล้วพักไว้ 10 นาทีเพื่อให้เขาคายน้ำออกมา มันฝรั่งที่บดแล้วนำมาผสมกับมายองเนสลดไขมัน 50% ตรา QP ถุงสีเหลืองหน้าถุงมีเลข1ส่วน2และใบไม้สีเขียวแบบนี้เลย เป็นสูตรใหม่ที่ลดไขมัน 50% และลดน้ำตาล 25%จากสูตรปกติ รสชาติกลมกล่อมแบบ light ๆหน่อย เฮลตี้มากขึ้นแต่บอกเลยอร่อยเหมือนเดิม แล้วใส่ผักที่เราเตรียมไว้เพิ่มไข่ต้มบดคลุกเคล้าเบาๆให้ส่วนผสมเข้ากัน เสร็จแล้วพักไว้ในตู้เย็นอย่างน้อย 30 นาทีเพื่อให้รสชาติเข้าเนื้อ ทานแบบเย็นๆคือฟินมาก อย่าลืมไปลองทำทานกันนะ หาซื้อ QP ได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือช่องทางออนไลน์ได้เลยค่ะ